เดี๋ยว สวัสดีค่ะลุงติ้ง
เออ หวัดดี โอ้ เลขดีบ่ดีบ่ฮึกเสยอะ
<laughs> คือฝันแม่นน่ะ ฝันว่าเหาะไหมคะ เหาะขึ้นไหมคะ เหาะขึ้น โอ้ย มีหก หกมาเต็มๆ เนาะค่ะเนาะ
เอา คันวิ่งมันบ่อยากเว้าแล้วบัดนี้นะ เพราะว่าคนบ่มีเงิน บ่เจ้าสัวเจ้าใหญ่อีหลีนี่เขาบ่กล้าวิ่งหรอก
จ้ะ
เว้าไปก็บ่มีประโยชน์เลขวิ่งนะ
38
คันว่า
336 เนาะ เลขออกเนาะลุงติ้งเนาะ โอ้ย 8 กับ 3 เพิ่นคือบ่มา 386 ล่ะเหรอเนาะ
อ้าว ผู้หลังคนคันถ้าเฮิ่นว่า 3 กับ 8 เปลี่ยนกันนั้น โอ้ย คือเต็มตีนแม่นบ่
จ้ะ มาครบบนเนาะค่ะ ครบบนมี 36 ครบบนนี่ค่ะ ครบบนนี่มาครบเลยเนาะค่ะ ครบบน 3 กับ 6
ถูกป่ะเนาะ 36
จ้ะ
3 กับ 2 ตัวแล้วเนาะ สิให้เขียน 3 สองตัวคุณสมบ่เนาะ
จ้ะ บัดนี้ก็หลักหน่วย 6 ลุงติ้งเน้นที่ 6 เนาะค่ะ หลักหน่วยเนาะ เลข 6 มาเข้า แล้วก็สามตัว 386 เบ้ยเนาะ ก็เป็น 336 นี่สามตัว <laughs> เข้าสามตัวเลยเนาะ
มันบ่แสดงพิรุธนะนะโจ
จ้ะ
คันถ้ามันออก 303 บ่ หรือว่าไอ้ 403 เสีย มันออก 03 นะ มันออก 503 แม่นบ่ บ่แสดงอาการว่ามันสิเบิ้ลสิห้ามนะ
จ้ะ
คันถ้ามันออกไอ้น้องนะ คือ 403 เสีย บ่แม่น 503 เฮอไป
จ้ะ
หรือว่า 303 เสีย ลุงติ้งสิเอา 336 โดยตรงเลย ว่าเฮอไป
จ้ะ แล้วก็บนเนาะค่ะ ก็หวาดเสียวอีกแล้ว ลุงติ้งทำหวาดเสียวแตกสามตัวอีกแล้วเนาะค่ะ 386 เนาะค่ะ บู๊ย 336 นี่เข้าคัก จับให้ 86 เนาะ มาครบล่าง ลุงติ้งครบล่าง ลุงติ้ง 1 กับ 2 กอดคอกันเข้าเลยเนาะค่ะ 1 2 วิ่งล่าง 2 กับ 6 เลขวิ่งเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
เอ้า เลขครบบนนะ ครบบนก็มี ล่างมี จ้ะ บนมี มาเบิดนะ คน จ้ะ ถามหาจังเนี่ย
จ้ะ
เออ เพราะว่าลุงติ้งจับให้มันบ่ใคร่ฮึกนะ แล้วเฮิ่นอยากได้แต่อันนี้เดี๋ยวเนี้ย เออ คนหันมาถามหาครบบนครบล่างนี่แล้วเดี๋ยวนี้นะ อันผู้บางคนนั้น โอ้ย 10 อาจารย์ 20 อาจารย์ก็ซ่าง เฮิ่นว่านะ
จ้ะ
บ่คือของลุงติ้งหรอก อันนี้เขาบ่มักเขาก็จับได้หั่น แล้วมันก็มาหั่นดี มาสู่งวดเขาว่านะ
ค่ะ
เออ แล้วงวดนี้บ่ต้องเว้าอีหลาไข่ล้มเอา
เอาเลยเนาะ
เลขนั้น เออ
หนึ่ง
9 กับ 0 นี่มาให้เห็นแน่นอนบนนะ
จ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ 9 กับ 0 มาให้เห็นแน่นอน บน ป้าเนาะ ฝันว่าเหาะนี่เลข 6 มาเต็มๆ เลยเนาะ เหาะนี่เนาะ จำไว้เนาะ
เออ จื่อไว้ คำว่ามันเนี่ยจำไว้
จื่อไว้ จื่อไว้ จื่อไว้กับจำไว้อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
เออ 5 กับ 6 นี่มันมาให้เห็นแน่นอน คันเหาะนะ
จ้ะ
เออ มันเน้น 6 มันเพราะว่าเหาะอักษรต่ำเด้นะ
ฝันนี่แม่นนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาจักสิจับเอาหกหยังแม่น นี่ล่ะ คันบ่รูดเนาะลุงติ้งเนาะ แม่นบ่
มันก็เอาครบบุญนะ ใส่อะน้อมจิตไปย่างหยังผู้เพิ่นสลาดนะ
จ้ะ คันรูดได้นี่เนี่ยค่ะ รูด 6 ไปกลับเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็เบิ่ง
กลับก็ยังว่า จ้ะ เว้ยเนาะ บอกบ่กลับก็บ่กลับ ลุงติ้งอะ
เป็นเอาไว้จำไว้จื่อไว้เด้อ บัดนี้อย่าสิลืมเด้อ บอกเจ้าของนี่ล่ะ
<laughs> 68 ลุงติ้งบ่ได้เคยว่าเด้นะ มีว่าแต่ 86 กับ 26 แม่นบ่นะ
จ้ะ
62 ก็บ่ได้ว่า 68 ก็บ่ได้ว่าเด้
จ้ะ ลุงติ้งนะคะ
คำว่ากลับ คำว่ากลับนี่บ่มีเลยลุงติ้งนะ เอา 0 กับ 9 มาให้เห็นงวดเนี้ย
ลุงติ้งเชียงคานเนี่ย ลุงติ้งฝนตกหลายบ่เดี๋ยวนี้ เชียงคาน
โอ้ บ่ตกหลาย ตกย่อยๆ ใหญ่ๆ ไปเนาะ แต่ตกซุมื้ออยู่ ย่อยๆ ไป
บัดนี้ก็เป็นเดือน 8 แล้วเนาะ แป๊บเดียวก็เดือน 8 แล้ว เร็วๆ เนาะค่ะ
ว่าจะหันได้รางวัลที่ 1 บ่เคี้ยวๆ เข้าแม่
<laughs> รางวัลที่ 1 อยู่ไส รางวัลที่ 1 มาแน่
โอ้ งวดนี้แน่นอน รางวัลที่ 1 อะ
มาเด้อ มาเด้อ
ให้ FC ไปให้ซื้อรถลอตเตอรี่นะ
จ้ะ
เออ วันนี้ได้เขียนแล้วบ่ อัน 9 กับ 0 มาให้เห็นนะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ มาครบบนเนาะค่ะ เอาครบบนก่อนบ่ค่ะ
ฮะ
เอาครบบนก่อนบ่ค่ะ
เออ ครบบนมัน โอ้ เห็นไว้นี่เนาะ เออ เดี๋ยว อันนั้นก็เดี๋ยว ติ้งเบิ่งเดี๋ยว ว่าครบบนนี่เขียนไว้แม่ เขียนว่าครบบนสินะ
จ้ะ
ครบบน ครบเบน มาอย่างเนี้ย ครบบน มี 4
มาครบบนนะคะ
เออ ครบบนมี 4
มี 4 มี 4 มีหยังอีกอะ
มี 5 มี 7
4 5 7 หยังอีกค่ะ
890
890 เนาะค่ะ หกตัว บัดนี้หลัก 10 ค่ะลุงติ้ง
หลัก 10 มันมี 5 กับ 9
หลัก 10 เนาะค่ะ มี 5 กับ 9 เนาะค่ะ
เออ
หลักหน่วยค่ะ
0 ตัวเดียว
โอ้ 0 ตัวเดียว ปัดปัด
เออ
บัดนี้ วิ่งค่ะ วิ่งบนค่ะ วิ่งบนค่ะ
5 กับ 0 นี้ ตัวใดก็ได้
วิ่งบนเนาะค่ะ วิ่งบน เอาตัวใดค่ะ 5 กับ 0 บ่ค่ะ วิ่งบนนี่
เออ 5 กับ 0 5 กับ 0
วิ่งบนนี่ เอาสองตัวเลยบ่ค่ะ บ่ ถ้าเลือกก็ตัวเดียวอะค่ะ ตัวเดียว
บ่ ตัวเดียวก็เลือกเอา ตัวใดก็ได้ มันสิวิ่งตัวเดียวอะ น้าสิตัดสินใจว่าตัวใดก็ได้
5 กับ 0 เนาะค่ะ
เออ 5 กับ 0 นี่สิว่าตัวใดก็ว่าเลย
เดี๋ยวค่อยเน้นทีหลังก็ได้ อ่ะ เขียนไว้ก่อนเนาะ เขียนไว้ก่อน
ตัวเดียวอะ
เดี๋ยวค่อยเน้นให้เพิ่นก็ได้เนาะค่ะ บัดนี้สองตัวค่ะลุงติ้ง
สองตัวก็ 50 ตัวเดียว
อุ้ย จับคู่ 50 ตัวเดียวเลยบ่ค่ะ
ตัวเดียว 50 ตัวเดียว บ่ต้องว่า 05 ละ แบบ 86 นะ บ่ว่า 68 หรอก
<laughs> 50 ตัวเดียว จับคู่สองตัวมี 50 ตัวเดียวบ่ค่ะ
เออ 50 ตัวเดียว คิดไปซื้อรถรางวัลที่ 1 ว่าแต่เขาออกมาขาย
โอ้ สามตัวค่ะลุงติ้ง สามตัว
050
050 เนาะค่ะ แล้วก็
เออ
ตัวเดียวบ่ค่ะ
ตัวรองคือ 450
450 เนาะค่ะ
เออ แค่นี้
อันนี้ก็คือบนเนาะค่ะ ต่อไปมาครบล่างค่ะลุงติ้ง ครบล่าง
478
ครบล่างเนาะค่ะ ครบล่างมี 4 มี 7 มี 8 เนาะค่ะ
เออ
คือหน่อยแต่สามตัวหนึ่งบ่
เอ้า 9 กับ 0
มี 9 กับ 0 อีกบ่ค่ะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวนะ ครบล่างมี 4 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 บ่ค่ะ
เออ มันก็ห้าตัวนะ คนเรานี่ก็ห้าตัว
จ้ะ 9 กับ 0 นะคะ เอา วิ่งล่างค่ะลุงติ้ง
อ้าว บ่ว่าวิ่งแล้ว ให้ 58 59 79 สามตัว
หมายความว่าบ่วิ่งแต่ว่าให้ล่างมาสามตัวบ่ค่ะ
เออ
เอา บ่ว่าวิ่งเนาะ อันใดก็ค่ะ อีกรอบนึง
เป็นคู่ 58 59 79
อ๋อ จับคู่ได้เลยเนาะ 58 เนาะค่ะ 58 59 บ่ค่ะ
เออ
59 79 บ่ค่ะ
เออ
79 เนาะค่ะ ล่าง เท่านี้แม่นบ่
เอาหั่น
แต่ว่าเลขเด่นล่างเนี่ย เด่นล่างตัวใดคะลุงติ้ง เด่นมากๆ กันค่ะ
อ้าว มันก็ 7 กับ 9 หั่นแหล้ว เลือกเอา เออ เลขมันบ่แม่น 59 ก็ 79 ซั่นดอก ตัวหลุดไปก็คือ 58 เป็นซี้นะ
จ้ะ
บ่เกินสามตัวนี้ ตัวนี้นะ
วิ่งล่างก็มี 7 กับ 9 เนาะลุงติ้งเนาะ
เออ
คันสิมักสิชอบตัวใดก็เดี๋ยวจังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
เออ นอกจากบ่มักตามที่ลุงติ้งจับคู่ไปให้ก็อยู่ครบบนคือเก่าหั่นเนาะ เมื่อกี้นะ ลุงติ้งบ่ได้จับ 21 นะ แม่นบ่ มันมีอยู่หั่นนี่นะ
จ้ะ บ่ได้จับ 21 ค่ะ
เพราะว่าลุงติ้งบ่มัก 1 นะ งวดเดียวนี่นะ
<laughs>
ลุงติ้ง 2 กับ 6 เด่นล่างนะ เห็นบ่
1 มาเนาะค่ะ 21
ก็มากอดคอกันมานี่นะ อยู่ในครบบนนั่นนะ
จ้ะ แต่ว่า 1 อันกัน 1 มาหลักหน่วยล่าง
เออ คนหันมาเล่นตัวนี้หลายแล้ว เดี๋ยวนี้นะ จับคู่จับคี่เลขนะ มื้อนั้นเขาบ่ซื้อหรอก เดี๋ยวนี้นะนะ
จ้ะ
เขาบ่เอา โอ้ย ฉันสู้ของจริงบ่ได้ ฉันกดคอมเมนต์มึงหลายหม่อง โอ้ย บ่หันได้ออกเทื่อก็ห้ามหา ห้ามหาแล้วนะ
จ้ะ โทรมาถามหาแล้วเนาะ 05 เน้นที่ 050 บ่คะ
เออ
สามตัว แล้วก็วิ่งบนเนาะค่ะ วิ่งบนมี 5 กับ 0 นี่ น้ำหนักเท่ากันบ่คะ เนาะ
เออ น้ำหนักคู่กัน เพราะว่าถิ่ม 5 ก็บ่ได้ ถิ่ม 0 ก็บ่ได้เด้นะ เพราะว่าเลขมันออก 50 อยู่แล้วเด้นะ
จ้ะ หลัก 10 5 กับ 9 นี่ สงสัยสิเน้น 5 มั้ง เบิ่งทรงแม่นบ่
อ้าว 9 ลุงติ้งบ่ได้จับหั้นนะ เห็นบ่
จ้ะ
จับตัวเดียวหั้นนะ
เน้น 5 แล้วค่ะ แล้วก็
เลขตัวนี้ เลขตัวนี้นะ ลุงติ้งเคยได้เงินแสนย้อนมัน
ค่ะ
หลายปีแล้วแหละ เป็น 20 กว่าปีแล้ว
จ้ะ 50 นี่ จ้ะ จับคู่ 50 เลยเนาะ ลุงติ้งเนาะ ครบล่าง
เออ
ครบล่างนี่คันบ่ชอบที่ลุงติ้งจับให้ก็จับเอาเองโลดเนาะ ลุงติ้งเนาะ จับเอาเองเลยค่ะ
ก็หั้นมัน ก็หั้นว่า
ตาม
คันซั่นสิว่าครบล่างไปให้บ่นะ
เพราะเป็นสูตรคำนวณ
เออ ให้แบบครบวงจร ลุงติ้งให้เลขนะ คันถ้าบ่มักตามหั้นก็จับเอาสินะ
จ้ะ ลุงติ้ง 7 กับ 9 7 กับ 9 นี่เน้นตัวไหนคะ วิ่งล่างเนี่ย ครบล่างมาล่างนี่ เด่นล่าง
เอา มันจักมา 9 มันจักมา 9 ดูเลขนะ แต่ว่ามัน มันสองตัวนี้มันก็คล้ายๆกับ 5 กับ 0 เนาะไป คือบนนั่นแหละไป
จ้ะ
ตัวหนึ่งมาก็ตัวหนึ่งมาสินะ
7 กับ 9 ลุงติ้งเอาเท่ากันบ่ค่ะ เน้นเท่ากันเนาะ
เออ เออ
เน้นเท่ากันเนาะค่ะ สองตัว 58 59 79 นี่ลุงติ้งเน้นตัวไหนคะ มัก
มักเท่ากันเบิด เลขสามหางหนึ่งเนาะ
มักเท่ากันเบิด บ่เน้นเนาะค่ะ
เออ
ชอบเท่ากันอะ บ่เน้นเนาะ
เออ สิกลับบ่กลับนี่ก็เรื่องของเพิ่นเด้อ เพราะว่าเลขล่างนี่มันรอบแลบนะ คันเฮาบ่กลับมันก็เสือกกลับสินะ
จ้ะ อันนี้ให้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ ของเก่าของใหม่ เอฟซี บางครั้งเพิ่นก็ขอดูใส่ด้วยกันนะ เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ ของเก่าของใหม่
นะ เพิ่นอยากเบิ่งกันสถิติงวดที่ผ่านมานะ เบิ่งใส่กันเพิ่นว่านะ
จ้ะ ให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะ
เออ เพราะว่าตัวอย่างเพิ่นสิได้แสดงความมั่นใจนะ
จ้ะ เด้อค่ะ
เน้นการซื้อไม่อย่างลุงติ้งบ่เคยให้กลับเลยเลขนะ ซื้อตัวเดียวตรงก็ตรงไปเลย
บางหนึ่งหันกะเนาะ คันแม่น 368 อย่างงี้เนาะ โอ้ยเนาะ 8 ยังมาอยู่ตรงกลางอยู่เนาะ ลุงติ้งเนาะ
เออ แต่ซ้ำนั้นเพิ่นก็คือหลายแล้ว เพิ่นตัดเล่นนะ
จ้ะ ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
คันห้า เออ เดี๋ยวนี้คันห้าลุงติ้งขีดเส้นใต้หลายๆ เส้นนั้นเขาสิเอาไปวินเอาเลยตัวนั้นนะ
จ้ะ
อีนายอันนั้นคนหนึ่งอยู่ช่องหินแดงนะ เราติดตามลุงติ้งมาตั้งแต่สงกรานต์ปีกายนี้แล้วนะ
บ่
เออ งวดนี้เราได้ซื้อของซื้อหยังไปวัด แล้วก็เอาชื่อลุงติ้ง เอาชื่อหินแดงใส่นำมันนะแกนะ
จ้ะ
แล้วลุงติ้งก็บอกแล้วว่าลุงติ้งปล่อยไปบ่อนหั้นบ่อนนี้อยู่ ให้บ่อนนั้นมอบุ้งนี้ก็เบิ่งบุ้งนี้ไปสินะ
เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวทวนตัวเลขให้เอฟซีก่อนเนาะค่ะ ลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะ งวด 1 เดือน 8 67 นะคะ สิงหาคมเนาะค่ะ มาครบบนมี 4 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 นะคะ แล้วก็หลัก 10 ก็มี 5 มี 9 เน้นที่ 5 เนาะค่ะ หลักหน่วยมี 0 นะคะ ตัวเดียว แล้วก็วิ่งบนมี 5 กับ 0 เนาะค่ะ อันนี้เท่ากันเนาะค่ะ น้ำหนักเท่ากัน แล้วก็จับคู่ให้ 50 เม็ดเดียวเนาะค่ะ 50 นะ ไม่ใช่ 05 แล้วก็สามตัวมี 050 450 เน้นที่ 050 เนาะค่ะ แล้วก็มาครบล่าง มี 4 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 เนาะค่ะ วิ่งล่างมี 7 กับ 9 อันนี้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะ จับคู่ให้สองตัวมี 58 59 79 เนาะค่ะ คันแม่นบ่มักที่ลุงติ้งจับให้ ก็มาจับเอาเองเลยเนาะค่ะ อยู่ในเนี่ย อยู่ในครบล่างของลุงติ้งเนาะ ครบล่าง ครบบน คันบ่เบิ้ลนี่ ถ้าเลขลุงติ้ง ถ้าเลขไม่เบิ้ลนี่ก็ค่อนข้างจะสามตัวเลยเนาะค่ะ ลุงติ้งเนาะ
เออ คันลุงติ้งฮู้จักว่ามันออกบ่แม่น 503 หั่น โอ้ย ลุงติ้งก็ มันแสดงให้ฮู้ว่ามันสิเบิ้ลสิ ลุงติ้งก็ใส่ 336 โลดว่าเนาะ สิบ่ 386 มันหยังเนาะ
เนาะ แม่น
มันก็ตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งหั่นนะ อันงวดแล้วเนี่ย ครบบนนะ มันมีจั่งใด ครบล่างนะ มันมีจั่งใดนะ
ให้เพิ่นเบิ่งแล้วค่ะ เพิ่นเบิ่งแล้ว แคปไปเบิ่งเลยเนาะค่ะ ว่างั้น ให้เบิ่งแล้วเนาะ
มันก็ฮู้นะ
จ้ะ
แล้วทีนี้อันไม่น่าลงทุนเพิ่นก็รอ
เดี๋ยวค่อยลงอีกคลิปหน้าเนาะ
อยู่นะ
เดี๋ยวค่อยลงคลิปหน้าให้เพิ่นก็ได้ค่ะ เหลืออีกหลายวันอยู่
เออ อันไม่น่าลงทุนนี้ก็ลุงติ้งก็เฮ็ดไว้แล้วเนี่ย หอมที่ส่งไปให้แล้ว เอาเว้าจบแล้วก็สิส่งไปให้
จ้ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเลขไม่น่าลงทุน เดี๋ยวจะลงใส่ท้ายคลิปให้เนาะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะลุงติ้งเนาะ ให้ได้เว้านำดูๆ เลยเนาะ
บ่ แต่ว่าคันออกไวนี่มันดีนี่นะ เพราะว่าเพิ่นคันไปซื้อมาแล้ว โอ้ย ข้อยไปซื้อมาแล้ว เพราะว่า
อ๋อ ได้ค่ะ คันซั้นเดี๋ยวจะเอาใส่ท้ายให้เนาะค่ะ หลังจากอัดคลิปแล้ว
เออ น้าบ่ทันได้ออก ที่ไปอยู่เขาแต่อัดซื่อๆ ลุงติ้งส่งไปน้าก็เอาออกหั่นมา
จ้ะ ใส่ท้ายคลิปให้เพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
เออ คันไปทีหลังนี่เขาเสียใจนะ จ้ะ อันเลขบ่น่าลงทุนนะ
จ้ะ ได้ค่ะลุงติ้ง
งวดแล้วนี่คือกัน โอ้ย ข้อยลงทุนมาแล้ว ซั่น สั่งมาว่าบ่มีลูกงานอยู่เด้นะ
เนาะ แม่นอยู่ค่ะ ดูท้ายๆ ด้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเอาเลขไม่น่าลงทุนให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็คู่โต๊ดของลุงติ้งเนาะค่ะ ก็ใช้ได้ตลอดกาลตลอดปี
เออ หน้าเมื่อกี้นี่มี 33 นะ แม่นบ่นะ
จ้ะ
เข้า 33 นะ แล้วมีเอา 6 ไปต่อท้าย มันก็ 336 โดยตรงหัวหั่นนะ
<laughs> ค่ะ ลุงติ้ง วันนี้ได้เวลาแล้วเด้อค่ะ อวยพรให้เอฟซีเลยค่ะ
เออ เอา เอฟซี เออ ลุงติ้งมั่นใจขนาดงวดนี้นะ เลขเฮ็ดปึ๊บปั๊บได้ปั๊บโลด บ่มีได้เบิ่งหุ้นเบิ่งขี้งวดเนี้ย
ค่ะ
เฮ็ดปั๊บก็ปั๊บ โอเค แล้วก็โทรหาอันน้าโจให้ออกช่องไปเลย เพราะว่าให้เที่ยวได้รีบซื้อหาลอตเตอรี่ บ่ให้เขาออกมาก็ให้ไปซื้อเลย
ค่ะ
เออ รางวัลที่ 1 นี่ลุงติ้งว่าบ่หาหรอก งวดนี้นั้นต้องรอด บ่ไปรอดหรอก ต้องแน่นอนเลยไป
ค่ะ
เออ แล้วก็ตัวเดียวอีกต่างหาก ลุงติ้งบ่มีการกลับหัวกลับหางเลย
เอาตรงๆ
เอาให้โชคดีเรื่องนี้นะ ลุงติ้งมั่นใจเกินร้อยแล้ว
ค่ะ
เออ ให้ลุงติ้งยักออกให้ไวๆ เพราะว่าให้จะได้รีบตัดสินใจเบิ่งครบล่างครบบนได้พิจารณานะ คันออกไปล้าๆ แล้ว มันตัดสินใจบ่ได้นะ
จ้า แม่นค่ะ
เออ สามตัวบ่นะ ลุงคุณก็ลุงติ้งก็ให้ไปแล้ว มันรอดได้ 16 ปีนี่มันผิดสามเทื่อแค่นั้นเอง สามตัวที่บ่น่าลงทุนนะ แต่ว่างวดนี้บ่ต้องเว้าหลาย เอา นี่ละ เลขก็ 50 050 450 นี่ละ ตัดสินใจเอา ที่เอาน้อยเอาหลายก็ แล้วแต่เอฟซีเด้อ เอฟซีอะ โชคดี
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลุงติ้ง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ลุงติ้ง
เออ
ให้แนวทางตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แนวทางลุงติ้งเนาะค่ะ เพิ่นคำนวณได้ เพิ่นก็รีบให้แอดเอามาลงให้เอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ สำเนียงลุงติ้งก็สิเหน่อแน่เนาะค่ะ ลุงติ้งอยู่จังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงเป็ดอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็ดกำลังสิออกไข่ โอ้ย คิดฮอดคิดถึงกันอยู่คือเก่าเนาะค่ะ แนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนาะค่ะ ลุงติ้งเพิ่นว่าให้รีบลงเนาะค่ะ รีบลงให้ แอดก็รีบลง รีบสัมภาษณ์ แล้วก็รีบลงเลยเนาะค่ะ อย่าลืมเบิ่งท้ายๆ นำแน่เด้อค่ะ ท้ายๆ มีเลขบ่น่าลงทุนเนาะค่ะ แล้วก็เลขคู่โต๊ดเนาะค่ะ ท้ายๆ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง โจ พารวยแน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ งวดนี้ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ หยิบจับลอตเตอรี่ใบใดก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ